ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
อ่ะ สั้นๆเริ่มเลยดีกว่า
สั้นๆมาสิ
นางงามหุ่นดี
อืม
ใส่ชุดว่ายน้ำสวย
แสดงว่าวันนี้ต้องมากับชุดว่ายน้ำแน่ๆเชิญค่ะ
น้องพลอยครับ
ปล่อยปล่อยคนเดียวปล่อยคนเดียว
ดีมาก
จริงเหรอ ไปดิ
เพราะผมไม่เอาดี
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ พลอยเป็นผู้หญิงหุ่นดี ดีกรีนางแบบ เพื่อนๆชอบบอกนะคะว่าพลอยอ่ะเป็นผู้หญิงสวย หุ่นดี sexy พี่ๆลองหันมาดูสิคะ ว่าพลอยจะสวยหุ่นดีและ sexy ขนาดไหน อย่างตอนนี้นะคะ ด้วยความที่ว่า พลอย ได้รับรางวัลตำแหน่งนะคะธิดาประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องความสวยคงไม่ต้องพูดถึง ถ้าเกิดว่า พี่ๆเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ ที่บอกว่า สวยมักนกตลกมักได้ค่ะ เพราะว่าพลอยเป็นผู้หญิงที่สวยตลก
หมดเวลา คุณท็อป
ครับผม
คุณหันมาแล้วแววตาคุณดูพอใจ
คือทรงพี่เจมส์เนี่ยนะครับผมจะเป็นเหมือนแบบเสือที่ถอดกรงเล็บวางไว้แต่พอได้พังงาดออกจากถ้ำเนี่ย ตะกะตะกามครับผม
ตะกะตะกาม อันนี้คือคุณเจมส์
ครับผมส่วนผมเนี่ยนะครับ
ไฮยีน่าชัดๆ
กินนิ่ม
เถียงเขาไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีอะไรจะเถียงเขาไหม
ก็ก็จริงอย่างที่เขาบอกแหละ
เจมส์
ในชีวิตผมนะครับถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะนางฟ้าผมก็สอยมาละแต่ผมยังไม่เคยสอยนางงามเลยครับ
นี่คือหมายถึงว่าตามตามงานกาชาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบเป็นสอยดาว
สอยดงสอยดาวอะไรก็ได้หมดอะไรอย่างงี้
พี่เจมส์ครับนี่คนไม่ใช่ม่วงมันนะครับผมไม่ใช่ม่วงมันนะครับยืนสอยๆไม่ได้นะครับ
ไม่อยากจะหันมามองหน้าน้องเลยตอนน้องหันคนแรกนะหน้าโคตรกักเลยอ่ะ หันมาเงี้ยไม่ดีพี่ไม่ดีอย่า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  อยู่กับพี่ไม่มีคำว่าลำบากนะครับ
เฮ้ยไม่เอาดิ
เฮ้ย
ไอ้พวกนี้ก็เสือทั้งนั้นนะครับผมพยัคฆ์ครับ พยักหน้าครับอย่างเดียวเลย ครับ
พยักพยักหน้า
โอ้โห พี่เฟิร์นครับสองมาตรฐานสุด
ๆเล่นมุกดีพยัก
เฟิร์นครับแล้วคุณเลือกทีม
ทีมเจไดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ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 ไปไป
มามา
ไป
มา
อะไรอะไร
อ้าวน้องพลอยครับ ทีมท็อปทีมเจมทีมเจไดทีมใครดีครับ
จัดไปค่ะ
พลอยขอเลือกทีมพี่เจไดค่ะ
ทีมเจได เชิญค่ะ
ขอโทษนะครับ
ลักษณะสงสัยชอบคนทำตามคำสั่ง
เออโจอุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ
ผมบอกเลยครับว่าคนอย่างเจไดอ่ะหาได้ตามท้องตลาดนะครับ
โอ้ย
ไม่เหมือนคุณหรอก
ไม่พานดิ
คนอย่างคุณหาได้ตามท่อน้ำทิ้งอ่ะ
โอ้โห
อย่าขอร้องคุณว่าเขาเหมือนคุณมานั่งรถกลางหัวใจหนูอ่ะ อย่าทำขอร้องอย่าทำ
เออโอเคโอเคโอเค
อย่าทำไปไม่ใช่ไปไปจับมือเขาอ่ะอย่าทำให้เสื้อเหลืองอ่ะอย่าทำ
โอ้โหนับวันยิ่งหนักนะ
หนัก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 พ่อพ่อบอกว่าพ่อไม่ชอบแฟนปัจจุบันพ่อบอกให้หาใหม่ได้เลย
ไปเคลียร์กันเอาเองเริ่มครับ คนต่อไปครับสาวดีว่าเสียงดีสไตล์เกาหลี น้องคิมฮาน่าครับ
เออ
안녕하세요. 저는 김하나입니다. 반갑습니다. วันนี้คิมก็มีเพลงมาร้องให้พี่ๆได้ฟังด้วยนะคะ 너의 밖에 나설 수 없어. 내겐 너 하나 남은 시간만이 흘러가 버리야. 사랑해요, 고마워요. 나도 바래보는 저 사랑해도 나는 살 수 있어.
อย่าอย่า หมดเวลา
มาเจมสองหน่อ คุณบอม พี่หันมาทำไม
อย่าอย่ามาทำฟอร์มอย่ามาทำฟอร์มว่าไม่อยากให้เขาหันมาไอ้จังหวะที่แกก้มหน้าอยู่เนี่ยแล้วแกเงยหน้ามาเจอครั้งแรกหน้าแกตกใจมากพี่บอม
너의 밖에 나 살 수 없어. 내겐 너에겐 너에겐 너 하나 남은
สายตาเปลี่ยนอารมณ์ในหน้าเดียว
หน้าเสียหน้าหน้าแบบกำลังหล่อๆแล้ว
ไม่ใช่ไม่เสียธรรมดา นี่คือผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก หน้ากล้ามเนื้อสั่นนะครับ หน้าสั่นนะแบบ
หน้าสั่น
ผมเผินปิว
หน้าสั่นอะ
นี่ถูกใจพี่บอมมาก
ถูกใจไหมยังไง
ก่อนเข้าเมื่อกี้พี่บอมบอกเลยท็อปพี่พูดจริงพี่อยากกลับไปเกาหลีมาก
ว่า เออ
จริง
เพิ่งไปเกาหลีมา
อยากไปเที่ยวเกาหลีอยากไปเที่ยวเกาหลี
อยากไปเที่ยวเกาหลี
แล้วแบบโอ้เกาหลีมาแล้วเราแบบมาแล้วพอเพลงขึ้นมากะว่าคังโมยอน
แล้วร้องได้ด้วยเมื่อกี้ร้องร้องเพลง
คิดว่าแบบซาลาเฮลโคมาโมโยนะนึกว่าแบบเจอหมอคังแน่ๆ
คังไหมล่ะ
อันนี้คงนมยอนคงนมยอน
แต่ยังไม่วายยังมีคุณเจมส์หันมาแย่ง
เฮ้ยพี่เจมส์มีทักทายด้วยว่ะ
พี่พี่ไม่ได้แย่ง พี่กระตุก จังหวะบอมเนี่ยหันมาเนี่ยผมแบบเอ้ยแสดงว่าของดี
เออ
มาเหมือนเกาหลีแต่ตอนเนี้ยพี่ไม่อยากได้เกาเหลา แต่โอเคน้องมีความสวยของน้องนะครับน้องควรจะอยู่กับสิ่งที่น้องต้องการ
เออ
ความต้องการของน้องได้หันมาตั้งแต่คนแรกแล้ว พี่มันคืออัปมงคล และที่พี่มีอยู่เนี่ยโอ้น่ากลัว
น้องคิมครับ
สวยเลือกได้เนาะ
ทีมบอมหรือทีมเจมส์ครับ เจมส์
พี่บอมค่ะ
ทีมบอม
Congratulation พี่บอม
감사합니다
เหมือนเหมือนกัปตันกับหมอคังมาเจอกันครั้งแรกแล้วกอดกันอ่ะ
기다가 만나요
เออ
เออ
มีภาษาภาษาเกาหลีด้วย
อะไรนะ
อะไรเป็นเจียวเนโร
อะไรพูดไม่รู้เรื่อง
คนอะไรคนอะไรอยากได้อะไรก็ได้
ดูอิจฉาเขานะสรุปอยากได้
ฮะ
อยากได้
โอ้ยแถมตังค์ให้สามล้านเลยอะ
อ้าวเริ่มครับ
เออพี่บอมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์อยากไปเกาหลีอยู่พอดีเลย
สาวสวย sexy จากนิตยสาร sexy ชื่อดังน้องน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้ำหนึ่งค่ะเป็นสาวตัวเล็กหน้าหวานการันตีความ sexy จากนิตยสารชื่อดังค่ะใครอยู่กับน้ำหนึ่งนะคะบอกเลยว่าต้องมีความสุขแน่ๆเพราะว่าน้ำหนึ่งเป็นผู้หญิงน่ารักร่าเริงนะคะน้ำหนึ่งมีวิธีการทำให้ทุกคนมีความสุขคือทานช็อกโกแลตค่ะเพราะว่าช็อกโกแลตทำให้กระปรี้กระเป๋าแล้วก็กระชุ่มกระชวยนะคะขนาดท่านฮ่องเต้ยังทานช็อกโกแลตเลยแล้วพี่ๆไม่อยากลองชิมช็อกโกแลตกับน้ำหนึ่งเหรอคะ
หมดเวลา
อยากกินช็อกโกแลต
อยากกินแล้วทำไมไม่หันมา
ดีครับ
อยากกินช็อกโกแลตละ
ช็อกโกแลตเลยนะ
เอออยากกินก็ต้องหันมาเราให้คนที่หันมาเขาได้กินดีกว่ายังไงดีมาก่อนเลยคุณท็อป
เออช็อกโกแลตที่ถือเนี่ยนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแฟนหลายๆคนอาจจะแบบบ่นว่าถ้าเกิดว่ากินเดี๋ยวอ้วนนะแต่เป็นเราคืออะไรที่เป็นความสุขทำเลยครับ
หมดอายุแล้วนะคะ
ช็อกโกแลตหมดอายุแล้วไปบอกเขาทำไมล่ะลูก เราจะบอกว่าเรายังโอเคอยู่
ผมไม่เข้าใจมันจะหล่อไปไหนครับเนี่ยทุกคนที่มันหันมามันหล่อหมดเลยแล้วมันดึงหน้าหมดเลย poker face หมดเลยนะฮะ
แต่ผมว่ามีคนหนึ่งไม่เห็นหล่อเลยพี่เจ
ครับ
พี่เจมส์มีพี่เจมส์ขี้เหร่
โอ้ยตัดมันตัดมันอย่าไปนับมันมีลูกมีเมียแล้วนะคนนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าอย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวถ้าอยากปีนต้นงิ้วไปทางนี้นะครับแต่ถ้าอยากปีนต้นรักไปทางนี้ครับผม
เดี๋ยวนะ ลูกผมไปวิ่งเล่นในทะเบียนบ้านคุณเหรอ ลูกผมลูกผมจังเลย
ว่าไงครับ
วันนี้โสดหนึ่งวันไม่ต้องกลัวพี่พูดมาเลย
โสดหนึ่งวัน ผมบอกเลยว่า อยู่กับพี่ไม่มีคำว่าลำบากมีแต่คำว่าอดอยากกับอดตายครับ
จบจบค่ะ
จะได้กันตรงนี้แหละอ่ะสามหนุ่มทีมไหนดีคะ
เดี๋ยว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 ทำไมผมมองหน้าน้องเหมือนคนกำลังมองนักโทษอยู่
น้องเขาตื่นเต้น
โอเคขอโทษครับ
ทีมใครดี
ทีมใครดี
พี่ท็อปละกันค่ะ
ทีมท็อป
ท็อปอีกแล้ว
เชิญค่ะปิดจ็อบไหมปิดจ็อบป่ะ
เดี๋ยว ท็อปคุณปิดจ็อบยังเนี่ย
ปิดจ็อบ
ยังครับยังครับ
ยังเหรอ
ยังใช่ไหมยังเหลืออีกหนึ่ง
เฮ้ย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 
อุ้ยมือเย็นเจี๊ยบเลยมือเย็นเจี๊ยบเลยไปทางไหนครับทางไหนไปทางไหนครับ
ท็อป
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
สามีเขามาลองหน้า
อะไรนะฮะ แต่สามี
คุณท็อปปิดจ็อบยัง
ผมใส่เสื้อเกราะมาพี่วันนี้
โอเค
ไปไหนเนี่ยท็อปไปไหน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยไฟหน้าใหญ่
เอาช็อกโกแลตมากินก่อน
เออช็อกโกแลตมากินหน่อยหิว
กินหน่อย
ช็อกโกแลตให้เก็บไป
ไม่รู้
กิน
รถรถอะไรเปิดไฟซีนอนใส่ตาตลอดเลย
เออ และแล้วก็ ตกเป็นของไฮยีน่าอีกแล้ว
นั่นน่ะสิเขากินเงียบ
ผมขอบอกว่าท็อปวันนี้เขามาพร้อมกับความกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับ
ๆเขากินเงียบ
กินเงียบใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าที่เหลือจะเป็นยังไงคุณท็อป
ครับ
อีกคนเดียวคุณก็ปิดจ็อบแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันสักครู่เดียวครับ